بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى أيضا والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่านที่กำลังรับชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธา เมื่อตอนที่แล้วผมได้คุยกับพี่น้องถึงเรื่องราวที่เราอ่านกุรอานและไม่ดูความหมายเนี่ยมันเป็นอันตรายพี่น้องครับ ตัวละสิบความดีนะไม่คุ้มหรอกครับ ถ้าเราอ่านและไม่ดูความหมายทำไมไม่คุ้มล่ะ เราอ่านกุรอานแล้วก็ปฏิบัติศาสนา ไม่ตามนบีเนี่ย ช่วยไหวไหมครับกุรอาน อ่านกุรอานแล้วกุรอานสาปแช่ง อ่านกุรอานแล้วกุรอานดึงลงเหวนรก อ่านอย่างนี้คืออ่านไม่ดูความหมายไม่รู้เลยที่ผมหยิบให้พี่น้องฟังเมื่อกี้นี้ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตะกุลลอฮะฮักกะตุกาติฮ์วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนโอ้บรรดากลุ่มชนที่อีหม่านแล้วทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เกรงให้จริงกลัวให้จริงวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนท่านทั้งหลายอย่าเพิ่งตายจนกว่าจะเป็นมุสลิมอ้าว เราอ่านแล้วเราไม่รู้ เราอ่านแล้วเราก็เล่นหวยเราอ่านแล้วก็เชื่อหมอดูเราอ่านแล้วก็ทำซิริกเราอ่านแล้วปฏิบัติศาสนาไม่ตามสุนนะห์เพราะเราไม่อ่านความหมายที่บรรดาผู้รู้ในเมืองไทยเขาแปลไว้ให้อ่านอย่างเนี้ย ผมถามว่ากุรอานเป็นศัตรูท่านไหม ท่านยอมรับเลยว่าท่านจะได้สิบอักษรท่านอ่านแล้วท่านสวนกุรอาน ฉะนั้น ที่นบีได้บอกไว้เมื่อตอนต้นตะกี้ผมได้บอกว่าอินนัลลอฮะยัรฟะอุฮะบิยัรฟะอุบิฮาซัลกิตาบะอักวามันวะยะดะอุบิฮิอาครีนแท้ที่จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะยกย่องคนกี่กลุ่มก็ช่างเนื่องจากกุรอาน จะให้คนกี่กลุ่มก็ช่างตกต่ำเนื่องจากกุรอาน หะดีษของท่านนบีที่เป็นหะดีษซอฮีฮ์เราไม่เชื่อได้ไหมครับพี่น้อง นี่คือเป็นการบอกให้รู้ที่สังคมที่หลงกันอยู่ทุกวันนี้พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับอะไรต่อมีอะไรมากมายก่ายกองเลอะเทอะกันไปหมด สุดท้ายเนี่ยพี่น้องพ่อ ยังไม่รู้ความหมายของกุรอานเพราะอ่านแล้วไม่ดูความหมายแล้วลูกหลานของเราจะอยู่กันอย่างไร เพราะเราไม่เป็นตัวแปรให้กับลูกๆไม่ให้ลูกได้เห็นในขณะที่เราอ่านกุรอานไม่ให้ลูกได้รู้ในขณะที่เราอ่านกุรอาน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับพี่น้องฟังให้ดีนะ ว่ามะนาซาลิกะ ความหมายที่ว่าเมื่อเมื่อกี้นี้นะ อันนะฮูยัรฟะอุบิฮาบิฮิอุลาอิกัลลซียัดริซูนะฮูดิรอซะตะอิลมินวะวะญินวะตะดับบุริน กลุ่มชนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยกย่องนั้นก็คือกลุ่มชนที่อ่านกุรอานและศึกษาชนิดอย่างการศึกษาเพื่อให้รู้และเข้าใจและก็ตรึกตรองในความหมายอันนั้นนี่คือกลุ่มชนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายกย่อง บินียติอิคลาสด้วยการเนียดอันบริสุทธิ์ นะด้วยการเนียดอันบริสุทธิ์ถึงฮุกกลมของการใช้ และฮุกกลมของการห้ามก็หมายความว่า เวลาเราอ่านและเราดูความหมายแล้วเนี่ย อัลลอฮ์จะใช้อะไรก็ตามเรานำมาปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมไม่ต้องถามเหตุผล อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะห้ามอะไรก็ตาม เรายับยั้งโดยไม่ต้องถามเหตุผล เพราะฉะนั้นพี่น้องครับที่ New TM มีขายอยู่กุรอานภาษาไทยที่อาจารย์ยูซุฟแกได้คุยเอาไว้ในทีวีพี่น้องซื้อสิครับ ซื้อมาเพราะเราซอฮาบะห์เนี่ย เขาได้ฟังจากท่านนบีสิบอายะห์ เขาจะไม่เอาเกินจากนั้น พอได้สิบอายะห์แล้วนี่พี่น้องเขาทำอะไรครับ เขาท่องจำพอท่องท่องจำเสร็จกุรอาน ให้ความหมายอะไรบ้างเขาอ่านและเขารู้เลยเพราะเขาเป็นคนอาหรับเขาก็นำอันนั้นมาปฏิบัติพอตัวเองปฏิบัติเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นใครล่ะครับ ลูกของเราหลานของเรา ก็ ให้เขาได้รับรู้ให้เขาได้เรียนรู้ในเรื่องของกุรอานของอัลลอฮ์ นั่นคือบรรดาเหล่าซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะอัลลอฮ์ได้บอกไว้ในอัลกุรอาน พี่น้องฟังให้ดีนะ ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานู ถ้าจะถามพี่น้องว่าอัลลอฮ์เรียกใครเนี่ย อัลลอฮ์เรียกใครเนี่ย อัลลอฮ์เรียกคนอีหม่านแล้วเพราะใช้เฟียรุลมาดีในอดีต อัลลอฮ์เรียกคนอีหม่านแล้วเรียกแล้วอัลลอฮ์บอกอะไรครับ กูอัมฟุสกุม จงรักษาตัวของเจ้า วะอะฮลีกุมนารอและครอบครัวของเจ้าให้พ้นนรก เอาจะว่ายังไงพี่น้อง เมื่อผมได้คุยกับพี่น้องในทีวีแบบนี้ท่านจะว่าอย่างไรต่อไปนี้เนี่ยจะอ่านอย่างเดียวเอาแค่รางวัลหนึ่งฮุรุปสิบความดีเหรือมันจะต้านไหวไหมในเมื่อเราอ่านเอาแต่รางวัลหนึ่งฮุรุปสิบความดีแต่เราสวนสุนนะของท่านนบีเอากุรอานไปใช้ผิดขั้นตอนกุรอานเนี่ยเรายอมรับไหมว่าเป็นธรรมนูญของโลกดุนยาในการดำเนินชีวิตถ้าคนทั้งโลกนำกุรอานมาปฏิบัติเป็นรูปธรรมเนี่ยโลกดุนยามันจะไม่เกิดวิกฤตจะไม่เกิดบาลาจะไม่เกิดภัยร้าย ถึงอายันก็เกียมัดไปเลยแต่ทุกวันนี้ที่มันเกิดวิกฤตมันเกิดภัยร้ายมากมายก่ายกองเพราะอ่านกุรอานและสวนกุรอาน สวนกุรอานคืออะไรเรายอมรับใช่ไหมว่ากุรอานเนี่ยกะลามุลลอฮ์ยอมรับว่ากุรอานเนี่ยเป็นกฎหมายของมุสลิมกฎหมายของคนทั้งโลกยอมรับและมีไหมครับประเทศที่ด้อยพัฒนาที่สุดเนี่ยเอากฎหมายเนี่ยไปอ่านให้คนตายในกุโบร์ฟังนะพี่น้องว่ามีไหม อัลลอฮุอักบัรอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนนี่คือเหตุการณ์เลวร้ายที่มันมีความร้อนมีระเบิดภูเขาไฟระเบิดหม้อแปลงระเบิดมากมายก่ายกองเพราะเหตุอันเดียวครับบ่าวมันทรยศมันเนรคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็มีตัวบทรับรองนะพี่น้องฟังซะหน่อยไหมล่ะ อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรจีม เราอันนะอะห์ลัลกุรออามานู ถ้าชาวเมืองในโลกดุนยานี้มันกี่ร้อยเมืองพันเมืองหมื่นเมืองล่ะ อีมานและก็ยำเกรง เป็นยังไงล่ะครับถ้าชาวเมืองในโลกดุนยานี้อีมานแล้วก็ยำเกรงก็ฟังอัลลอฮ์ว่าต่อสิ ละฟะตะฮนาอะลัยฮิมบารอกาติมมินัสสมาอิวัลอัรฎ์ เราจะเปิดให้กับพวกเขาเหล่านั้นน่ะ ความจำเริญจากฟากฟ้าสู่แดนดิน ถ้าอีมานแล้วก็ยำเกรง วะลากินกัซซาบูอะคอสนาฮุมบิมากานูยักซิบูนแต่ว่ามนุษย์ในโลกดุนยานี้มันเนรคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจึงลงโทษมันเนื่องจากพฤติกรรมที่มันแสดงออกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เอากุรอานมาปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมนั่นแหละครับความเดือดร้อนที่มันเกิดขึ้นมากมายกายกอง พี่น้องทั้งหลายวะลิมะอาริฟะติมายุรอดุฟะฮมุฮู และพอศึกษาพอเรียนรู้แล้วเนี่ยเขาก็เข้าใจสิ่งที่กุรอานได้บอกไว้ว่ามีอะไรบ้าง มีนั่นวาญิบาต จากเรื่องที่เป็นวาญิบ วันมุสตะฮิบบาตและเรื่องที่เป็นสุนัตทำไมล่ะครับลิยากูมูบิฮาเพื่อพวกเขาเหล่านั้นจะได้ดำรงไว้ในสิ่งที่กุรอานได้บอกและได้สอนเอาไว้ และทุกวันนี้เราเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เราเป็นอย่างนี้หรือเปล่า แบ่งเวลาอ่านกุรอาน นะแต่ไม่ดูความหมายมันเปลี่ยนแปลงอะไรเราไม่ได้หรอกครับ จากบิดอะห์เนี่ยจะมาเป็นสุนนะห์ไม่ได้ถ้าเราอ่านกุรอานแล้วไม่ดูความหมาย นะ นี่คือกลุ่มชนที่ อะไรครับ อัลลอฮ์ให้เกียรติยกย่องพวกเขา นะลิยากูมูบิฮา เพื่อพวกเขาเหล่านั้น จะได้ดำรงไว้ซึ่งคำสอนในอิสลามของอัลลอฮ์ พี่น้อง ผมยกให้พี่น้องฟังอีกอายะหนึ่ง นะเพื่อพี่น้อง อาจจะ หยุดในการที่จะอ่านไม่ดูความหมายไม่เอาแล้วอ่านและท่านต้องดูความหมายด้วย พี่น้องครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรจีม วะมา คอลักตุนยินนะ วันอินซะ อิลลาลิยะบุดูน อัลลอฮ์บอกสวยมาก ฉันไม่ได้สร้างยินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใด นอกเสียจากว่าเพื่อจะให้เขาเหล่านั้นมาเคารพภักดีต่อฉัน นี่แปลให้ฟังและพี่น้องอ่านมาบางคนปีหนึ่งจบสองสามเที่ยวแต่ไม่รู้สัก อายะเดียวว่าอัลลอฮ์คุยอะไรกับเราเนี่ย และก็ได้ตัวละสิบรางวัลเนี่ยสิบเท่าเนี่ย มันจะไหวไหมจะต้านเราได้ไหมไม่ให้ถูกอาซาบของอัลลอฮ์ในกุโบร์ต้านไม่ไหวหรอกครับพี่น้องเพราะมันไม่ได้ทำให้หัวใจของเราอ่อนโยนในการที่เราจะเชื่อฟังคำสอนของอัลลอฮ์และรอซูลเนื่องจากเราไม่รู้ความหมายพี่น้องครับอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.